พูดเรื่องจ่าเอ็มนะครับเพราะว่า ตกใจใช้คำว่าตกใจนะครับ พฤติการของอดีตสสประเทศกัมพูชาที่มาถูก มือปืนต้องใช้คำว่ามือปืน ก่อเหตุจนเสียชีวิต กลางใจเมืองของกรุงเทพมหานคร ที่บางลำพู ตรงจุดนี้วัดบวร ผมไปประจำนะฮะ มันกล้ามาก่อเหตุได้ไง มือปืนรับจ้าง หายเงียบไปนานแล้วนะ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ผมว่าต้องตกใจกันแน่ ถนนเส้นนี้นะครับ มือปืนเอาสมองอะไรคิดไม่รู้มันกล้ามาก่อเหตุในเมืองอย่างนี้นะครับผมว่า สติสตังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะมือปืนคนนี้จ่าเอ็มเนี่ยนะครับ ถ้ามือปืนทั่วไปไม่กล้ามาก่อเหตุหรอกครับ ผู้มีอิทธิพลเขายังไม่กล้าก่อเหตุเลย นะเหตุที่เกิดในกทมใจกลางเมืองเนี่ยจะเป็นแต่พวก เมาเหล้ายิงกัน ทะเลาะเบาะแว้งกันอะไรกัน นี่เป็นมือปืนรับจ้าง ที่มาก่อเหตุใจกลางเมือง พูดในส่วนเรื่องคดีเดี๋ยวจะพูดนะครับในส่วนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ต้องระมัดระวัง นะครับต้องกวาดให้หมดนะครับ ต้องรื้อฟื้นชุดปราบปรามมือปืนรับจ้างขึ้นมาใหม่แหละ นะครับชุดปราบปรามตอนนี้เหลือแต่ชุดปราบปราม ผู้มีอิทธิพลและมือปืนรับจ้างเนี่ย ต้องรวบรวม พวกมือปราบเนี่ยมาอยู่ในชุดปราบปรามมือปืนรับจ้างเหมือนสมัยก่อน เพราะมันเริ่มมาก่อเหตุใจกลางกรุงเทพ นะฮะ อันนี้ถือว่าร้ายแรงกว่าที่ปราจีนบุรี นะครับ ร้ายแรงกว่าที่ปราจีนบุรี ปราจีนบุรีนั่นยังเป็นเหตุที่ ทะเลาะเบาะแว้งกันแล้วก็ ด่ากันอะไรกันโต้เถียงกันบันดาลโทสะหรือจะวางแผนฆ่าก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะแต่ว่าอันนี้นี่ วางแผนมาอย่างดีนะครับ โอ้โหน่าตกใจครับ แล้วผมว่าเรื่องนี้ ทางท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติต้องลงมาดูด้วย นะครับ ท่านพลตำรวจโทสยามผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ยเก่ง อยู่แล้วนะฮะเก่งอยู่แล้ว ทั้งสืบนครบาลครับผู้การจ๋อสารวัตรแจ๊ะไอ้งานเนี้ย ให้ไอ้สารวัตรแจ๊ะออกมาแสดงฝีมือเลยเด็กมันจะได้มาฝึกงานคดีใหญ่ๆอย่างนี้นะครับผู้การจ๋องานเนี้ยเอาเจ้าแจ๊ะเข้าทีมด้วยเลย นะครับเอาเข้าทีมด้วยเลย ถือว่าเป็นการเปิดศักราชให้เด็กมันได้มีโอกาสทำงานคดีใหญ่ๆนะครับคดีใหญ่ๆนะเอาเด็กมาฝึกงานเลยสมัยก่อนสืบเหนือเนี่ยมันก็จะ ระดับสารวัตรระดับร้อยตำรวจเอกทั้งนั้นเลยครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดว่าทำไมจะต้องให้ ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ลงมาควบคุมคดี นะครับ จับมือปืนไม่ยากครับ จับมือปืนไม่ยากมือปืนเซอะเบอะอย่างนี้นะครับผมใช้คำว่ามือปืนเซอะเบอะ นะครับ หนึ่ง จะไปก่อเหตุ ยิงเขา ขับมอเตอร์ไซค์ไปรอแค่ไม่กี่นาทีใส่หมวกกันน็อก แถมถอดหมวกกันน็อกให้กล้องวงจรปิดจับภาพได้ นะครับ เดินข้ามไป ก่อเหตุ พ่นกระสุนข้าวหลามไป3 นัดโดนไป2 นัดมานะฮะขนาดจ่อยิงนะฮะ มือปืนเซอร์เบอร์มือปืนกระจอกนะครับ ใช้คำว่ามือปืนกระจอกแต่ว่ามันบ้าระห่ำบ้าระห่ำบ้าระห่ำตรง กล้าไปก่อเหตุกลางเมืองกลางใจกลางเมืองกล้องวงจรปิดก็มี และปกติตรงนั้นเนี่ยก็จะมีจราจรอยู่ตลอดเวลานะ ตรงตลาดบางลำพูตรงวัดบวรเนี่ย ป้อมตำรวจด้วยซ้ำไป นะครับ ป้อมตำรวจด้วยซ้ำไป มันกล้ามาก่อเหตุ คดีนี้จับมือปืนไม่ยาก แต่ปัญหาจะเกิด ระวังมือปืนสู้และจะต้องวิสามัญ คดีนี้ต้องไม่วิสามัญนะ ต้องพยายามจะเข้าจับกลุ่มนี้แม่งต้องเอาโล่ไปด้วย มันจะพ่นกระสุนใส่เราเนี่ยก็ต้องพยายามจับเป็นมือปืนให้ได้ คดีนี้ต้องพยายามจับเป็นมือปืนให้ได้ มือปืนตอนนี้อันตรายกับมือปืนคือหนึ่งผู้บงการเนี่ยผู้จ้างวานเนี่ยจะต้องตามสังหารมือปืนด้วยเพื่อปิดปาก นะครับมือปืนนี่เป็นอดีตทหาร เรือนะครับจ่าเอ็มนะครับ ชื่อจริงนามสกุลจริงเขารู้หมดแล้วครับ เพราะมันไปยิงเขานี่มันก็รถมอเตอร์ไซค์มันก็ขี่ไปโต้งๆอย่างนั้นนะหมวกกันน็อกแม่งก็นั่นแถมไปคนเดียวด้วยนะครับ ผมว่า มือปืนเซอร์เบอร์นะครับ ไม่ใช่ฮะส่วนใหญ่พวกนี้ถ้าฝึกมาหนักเนี่ยบางทีมันเพี้ยนนะ มันเพี้ยนนะครับ มันเพี้ยน ใจมันถึงครับมา <coughs> เรื่องนี้นะถ้าตามความเห็นผมนะ <coughs> คนจ้าง <coughs> มันจะยากตรงนี้ครับ หนึ่งต้องจับเป็นมือปืนให้ได้ ถ้าไปวิสามัญปุ๊บนะสังคมจะคอรหาเลย นี่ไง ผู้บงการอยู่ต่างประเทศเป็นคนใหญ่คนโต นะครับประสานงานมา ไอ้ตำรวจเป็นขี้ข้ารับใช้เขาเลยฆ่ามือปืนปิดปาก นี่กลายเป็นเรื่องอีกต้องระมัดระวังตรงนี้ต้องจับมือปืนให้ได้ไอ้มือปืนอาจจะปากแข็ง แต่ว่าเดี๋ยวเขารับสาภาพตำรวจสอบเดี๋ยวเขารับสาภาพว่าใครใช้จ้างวานมานะครับไอ้ใช้จ้างวานมาแค่ไอ้คนใช้ให้ไปยิงเนี่ยอาจจะเป็นเจ้านายเก่า นะครับเจ้านายเก่าที่อยู่ชายแดนเขมร สนิทสนมกับคนฝั่งโน้นนะฮะใช้ให้ไปยิงไอ้มือปืนรับแล้วแต่เหนือไอ้คนที่ใช้มาเนี่ยคือผู้บงการฆ่าเนี่ยคงบงการฆ่าเนี่ย อันนี้ต้องทำคดีแบบละเอียดอ่อน ยากทำคดีจับผู้บงการเนี่ยนะครับยาก นะครับยากแต่ถ้าไอ้คนรับ งานมาสั่งไอ้จ่าเอ็มให้มายิงเนี่ย รับสาภาพว่ารับงานมามี statement การจ่ายเงินมีพยานรู้เห็น ไอ้อย่างนี้ก็ อาจจะมีการออกหมายจับข้ามประเทศ นะครับ อาจจะมีการออกหมายจับข้ามประเทศ ผมถึงบอกว่าท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ท่านต่ายต้องลงมาดูเนี่ยมาเนี่ยนะครับ อาจจะเป็นเรื่องใหญ่ หรือเรื่องเล็กก็ได้ชุดสืบสวนต้องเข้าไปแล้วครับ ต้องข้ามไปประเทศกัมพูชาแล้วไปดูว่าไอ้คนตายเนี่ยอดีตสสที่ตายเนี่ย หลบหนีลี้ภัยไปอยู่ฝรั่งเศสตั้งหลายหลายปี กลับมาบ้าน มามีประเด็นทะเลาะเบาะแว้งกับใครตัดประเด็นอื่นยังไม่ได้อย่าไปพูดถึงเรื่องการเมืองอย่างเดียวครับ อย่าไปพูดถึงเรื่องการเมืองอย่างเดียว ถ้าพูดถึงเรื่องการเมืองไว้สงสัย ทางโน้นจะสั่งบงการสังหารหรือเปล่าผมโดยส่วนตัวผมยังไม่มองอย่างนั้นนะ ถ้าผู้บงการตามที่เขาไปอภิปรายไม่ไว้วางใจไปด่าอดีตนายกรัฐมนตรีของประเทศเขมร จนเขาโกรธ กลัวตายหนีไปลี้ภัยอยู่ฝรั่งเศสโดยอาศัยเมียเป็นชาวฝรั่งเศสจนได้วีซ่าชาวฝรั่งเศสอย่างเงี้ย ถ้าเขาจัดการที่โน่นไม่ดีกว่าเหรอ เพราะรถนี่มันมาจากอะไรเสียมเรียบเสียมราชนะครับ อาจจะ มีประเด็นขัดแย้งกัน เรื่องอื่นก็ได้อาจจะไม่ได้เรื่องใหญ่ อาจจะเรื่อง อื่นได้ นะครับเป็นประเด็นรองนะครับตอนนี้ตำรวจอาจจะมุ่งประเด็นหลักว่า ภรรยาเขาให้การว่าไม่มีเรื่องอะไรหรอกนอกจากต่อสู้ทางการเมืองโดนผู้มีอำนาจทางเขมรสั่ง บงการฆ่า ผมมองวิพากษ์วิจารณ์ในฐานะที่เป็นตำรวจเก่าเป็นนักสืบทำคดีอาชญากรรมมาผมยังไม่ตัดประเด็นอื่นทิ้งนะครับแต่ผมจะส่งลูกน้องไปที่เขมรเลย ไปถามญาติพี่น้องว่ากลับมาเนี่ยมันกลับมาอยู่กับใคร อยู่ที่ไหนอะไรอย่างไรนะครับมีประเด็นขัดแย้งกับคนอื่นไหม นะครับ และไอ้คนที่จะเชื่อมโยงไปถึง ผู้บงการได้เนี่ย นะครับ ผมมองว่าเป็นคนชี้เป้าบนรถนะ ไอ้คนนี้อยู่บนรถครับ อยู่บนรถคันนั้นครับ นะครับ เพราะไอ้เมียเนี่ยเมียของคนตายเนี่ย จองตั๋วแต่ไอ้คนตายเนี่ยมันไม่รู้จะมาไม่มาเป้าหมายมันยังไม่แน่นอนไง นะครับเป้าหมายยังไม่แน่นอน ไอ้นี่ต้องนั่งด้านหลัง นั่งด้านหลังคนตายอ่ะนั่งในรถคันเดียวกันนะนั่งด้านหลังอ่ะ ดูกล้องวงจรปิดในรถก็ได้ใครที่ โทรศัพท์เดี๋ยวไอ้ทางนี้มันเก่งอยู่แล้วไอ้ผู้การจ่อนี่ สืบนครบาลนี่มันเก่งอยู่แล้วเรื่องเทคนิคเทคโนโลยีมันเก่งอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เป็นโชคดีที่รถมันเข้ามาจากเขมรมันต้องผ่านตรวจคนเข้าเมือง มันต้องมีการตรวจพาสปอร์ตต้องมีการบันทึกว่าใครมากับรถคันนั้นบ้าง ทุกคนที่นั่งในรถคันนั้นเป็นผู้ต้องสงสัย ไอ้มือปืนชัดเจนอยู่แล้วไอ้จ่าเอ็มเนี่ยชัดเจนอยู่แล้ว นะครับ ถ้าโดยส่วนตัวผมมองมือปืนขี้พืชเลยนะครับ มือปืนขี้พืชเลย ก่อเหตุมือปืนที่เก่งเนี่ยคือมือปืนที่ ก่อเหตุแล้วตำรวจไม่สามารถสืบรู้ได้เลยว่าเขาเป็นคนก่อเหตุและไม่ติดคุกแต่มือปืนอย่างเงี้ย แม่น เหมือนกับคนเสียสติอะไปก่อเหตุอะนะครับพาผู้จ้างวานผู้บงการเดือดร้อนน่ะเข้าคุกเป็นโขลงเลยก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวตำรวจได้ไอ้นั่นมาเนี่ย ไอ้ตัวมือปืนเนี่ยถ้าจับมือปืนได้เป็นๆนะก็ไม่สามารถเอามากันเป็นพยานได้เพราะมันเป็นตัวการสำคัญที่ไปก่อเหตุฆาตกรรมเขา แต่มันจะได้ไอ้คนชี้เป้าที่อยู่บนรถเนี่ย ถือว่า ร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยแบ่งหน้าที่กันทำนะครับ โยงไปออกหมายจับผู้จ้างวานได้ โยงไปออกหมายจับผู้จ้างวานได้ ส่วนไอ้ผู้บงการนะครับผู้บงการที่อาจจะอยู่ในประเทศไทยนะครับอาจจะเป็น อดีต คนมีสีชั้นผู้ใหญ่ ซึ่งมีความสนิทสนมกับทางฝั่งโน้น นะครับ ไอ้นี่ไม่รับสารภาพอยู่แล้วครับ ก็ปฏิเสธนะฮะ ตอนนี้ความหวังตำรวจก็อยู่คนใครที่อยู่บนรถนะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับใครที่อยู่บนรถ คันที่ผู้เสียชีวิตนั่งมาด้วยเนี่ย ไม่ต้องให้ตำรวจไปตามตัวครับ ท่านแสดงความบริสุทธิ์ใจเข้าไปพบพนักงานสอบสวนเลยครับ เข้าไปพบพนักงานสอบสวนเลยครับ นะครับ มันกี่คนก็ไม่รู้20 กว่าคนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับตำรวจจะได้ไม่ต้องเหนื่อยนะครับ ใช่มือปืนนะฮะตัวมือปืนเองเนี่ยคุณอยู่ในสองสถานะแล้วนะ ไอ้มือปืนอาจจะไปเล่ากับเมียฟังแล้วโอ้โหเจ้านายผู้มีพระคุณใช้ให้ไปก่อเหตุ ถ้าอันนี้ เมียก็เป็นแค่พยานพฤติเหตุที่ผัวมาเล่าให้ฟังศาลก็ไม่รับฟัง นะครับ ศาลก็ไม่รับฟัง เหลือไอ้คนชี้เป้าบนรถน่ะ เพราะมือปืนไปรอแค่18 นาทีบังเอิญอยากพูดประเด็นนี้เพราะว่าผมตกใจนะ ใช้คำว่าตกใจตกใจที่มือปืนกล้ามาก่อเหตุกลางกรุงเทพมหานคร <coughs> เป็นผมยังไม่กล้าก่อเหตุเลยผมขับรถไปดูที่เกิดเหตุมาแล้วครับมาเนี่ยนะครับ ด้วยความเกิดเหตุแล้วโอ้โหอะไรวะ มึงกล้ามาก่อเหตุตรงนี้ได้ยังไงวะ